สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา วิดีโอก็ไม่บอก
สวัสดีครับ ชายแก่ channel ครับผม ตอนนี้เฮาอยู่ที่ด่านช่องเม็กครับ อยู่ที่ด่านช่องเม็ก เฮาดำเนินการ เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เอารถเข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็ค้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเฮาก็เข้าไป ส่วนมีขั้นตอนวิธีการจั่งใดเดี๋ยวผมบอกให้ฟังในรถครับผมนะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาค่ะดำเนินการเอกสาร ข้ามด่านทั้ง คนทั้งรถ แล้วเรียบร้อยครับผม กะ ขั้นตอนกะ บ่ยุ่งยากปานใดถ้าเฮาเคยนะครับ แต่ที่นี่คือชายแก่เนี่ยเป็นเทื่อแรกครับ เป็นเทื่อแรก ก็เลยมีความตะกุกตะกักในนิดนึงแล้วก็ เอกสารที่เฮาสแกนปริ้นมาบ่ครบครับ <laughs> คือ บ่ได้ปริ้นหน้าเสียภาษี เสียภาษีรถมา ก็ต้องแล่นกลับมา แล่นกลับมาซิกซีล็อกเนาะร้านซีล็อก อยู่ห่างกันประมาณ สามสิบเมตรนะครับสามสิบเมตรกับตู้กับตู้ที่เฮ็ดเอกสารข้ามด่านครับ ก็คือขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนเบื้องต้น เอ่อเอาง่ายๆเลยก็คือหลักฐานนี่คือ มี พาสปอร์ตรถนะครับ อ่าอันนี้ตัดเรื่องพาสปอร์ตคนหรือว่า boarding pass คนไปนะครับพาสปอร์ตรถเล่มคู่มือรถ แล้วก็ สำเนาเอกสารเนี่ยคือ หน้า หน้าที่แสดงว่าเราเป็นเจ้าของรถนะครับอ่าสองแผ่นนะครับแล้วก็สองหรือสามแผ่นนี่แหละครับแล้วก็ หน้าที่เสียภาษีรถที่ผมลืมเนาะที่ผมลืมที่ผมไม่ได้ ซีล็อกมานะครับ แล้วก็ พาสปอร์ตของเราสำเนาบัตรนะครับนะสำเนาบัตรนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับมีประมาณ ช่องที่หนึ่งนี่คือติดบาร์โค้ดนะครับติดบาร์โค้ดบาร์โค้ดคนบาร์โค้ดรถนะครับช่องที่สองเนี่ยก็คือดำเนินการเรื่องเอารถข้ามครับ อ่าพอช่องที่สามแล้วเรียบร้อยก็ส่งต่อเรื่อง ศุลกากรนะครับช่องศุลกากรเขาก็จะลงทะเบียนให้ว่า เราเอารถข้ามมื้อใดวันเวลาเท่าใดนะครับ ก็ประมาณส่ำนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้คืออยู่ฝั่งไทยครับฝั่งไทยเนาะฝั่ง ผมอาจออกด้านช่องเม็กนะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปออกไปฝั่งลาวต่อครับไปตรวจค้นเข้าเมืองของลาวต่อครับ นะไปครับพี่น้องครับ
อ๋อถ้าเราขับช้าเราต้องชิดขวาเนาะ
ตอนนี้มันไม่มีของขายแล้วเนาะน้อยเดียว
ครับผม เราออกจากด่านลาวแล้วครับ โอ้ ขั้นตอนด่านลาวนี่สุดยอดเลยครับ ฝั่งไทยเสียเงินอยู่ประมาณ ไอ้เฉพาะค่ารถนะครับ ค่ารถอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งครับ อ่า แต่พอ
ย้อนสอน
ข้ามมาฝั่งลาวนี่ ตู้ที่หนึ่ง หนึ่งร้อย ตู้ที่สอง หนึ่งร้อย ตู้ที่สาม หนึ่งร้อย ตู้ที่สี่ ร้อยหกสิบห้าบาท ตู้ที่ห้า ขั้นตอนที่ห้านะครับ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนที่ห้า สองร้อยบาท บ่มีใบเสร็จเลยครับ ทุกตู้ที่เว้ามานี่คือไม่มีใบเสร็จนะฮะ ไม่มีใบเสร็จ บ่มีใบเสร็จรับเงินนะครับ แล้วก็คุณพี่เจ้าหน้าที่เพิ่นพับเงินปุ๊บปั๊บใส่กระเป๋า ก็เลย อ่ะ ก็ตามนั้นล่ะครับ สปป.ลาวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราออกจากด่านวังเต่าแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเมืองปากเซครับ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน แล้วก็กินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงเนาะ กินข้าวเที่ยง แล้วเราก็จั่งจะออกไปเลาะนะครับ เรายังบ่รู้ว่าเราสิไปไส บ่รู้ว่าไกด์เราสิพาไปไส ไกด์บอกให้เตรียมแผนที่เดินทาง ก็ยังบ่เตรียมอยู่ เดี๋ยวเราจั่งไปครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้เรากลับมาฮอดปากเซแล้วครับ เมืองปากเซแล้ว ก็ติดต่อที่พักอยู่ครับ ตอนนี้ได้เป็นโรงแรมล้านคำครับ คืนละห้าร้อยบาทเนาะ คืนละห้าร้อยบาทนะครับ สองเตียงเนาะ สองเตียง บ่มีอาหารเช้าครับ เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนแล้วก็เราก็จั่งสิออกไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าเรายังบ่ได้วางแผนเลยว่าเราสิไปเที่ยวไสนะครับ เราสิไปเที่ยวไสนะ ขอพักสักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังเที่ยง กำลังสิเที่ยงนะครับ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็จั่งจะออกไปหากินข้าวแล้วก็ไปขับรถเลาะไปเที่ยวครับ ขับรถเลาะไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้แหละครับชายแก่ channel เนาะ ในเมืองปากเซครับผม ในเมืองปากเซครับ ก็เป็น อี พี แบบเร่งด่วนนะครับ เป็น อี พี แบบเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวจังสิมี อี พี ที่อธิบายขั้นตอนวิธีการข้าม เอารถข้ามฝั่งลาวแบบเทื่อแรก ชัดๆอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่ง ฝากติดตามไว้ก่อนเด้อครับ เด้อ ติดหนี้ไว้ก่อน เพราะว่าเฮาเฮ็ดเรื่อง เฮามาฮอดด่านประมาณแปดโมงครึ่ง แล้วก็เฮารอเจ้าหน้าที่เพิ่นจนเก้าโมงกว่าๆครับ อ่า ก็เพิ่นเพิ่นจั่งมาเฮ็ดนะครับ เพิ่นจั่งมาเฮ็ด พอดีเพิ่นเพิ่นคงจะมีภารกิจนั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยครับ แล้วก็พอข้ามมาฝั่งลาวนี่ก็อู้หลายขั้นตอนแรงพี่น้อง หลายขั้นตอนอยู่ครับ ตู้หนึ่งตู้สองตู้สามตู้สี่ ตู้ห้าตู้หกนะครับ ที่เราไป แต่ว่าแต่ว่าที่มันบ่ได้เรียงลำดับแบบนี้เดะอ่าเราบ่ได้เรียงลำดับแบบนี้เดะครับอ่าเราก็ตามตู้อะก็คือเป็นจุดเป็นจุดแหละ จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าประมาณห้าจุดนะครับ แล้วก็จุดละหนึ่งร้อยสามจุด จุดละร้อยกว่าบาทร้อยหกสิบห้าบาทเก้าสิบสตางค์หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายแบบแพงเลยก็คือสองร้อยบาทครับสองร้อยบาท ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละครับ ตอนที่ขับรถอยู่นะครับก็บ่ได้ไปเซ็ตครับก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องทำใจเนาะทำใจเพราะว่าเรามาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะครับเราก็ต้องทำใจนะโอเคครับ เพราะว่าเราอยากมาเที่ยวไงเราอยากมาเที่ยว เพราะฉะนั้นก็สปป.ลาวยินดีต้อนรับครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับเด้อเนาะฝากติดตามนะครับชายแก่ channel ครับผม